แต่อร่อยแม่
อืม
ใส่เม็ดขนุนด้วย
อันนี้เขาเรียกแกงอะไร
ไตปลา
แกงไตปลาเหรอ
รวมยอดผัก
อ๋อ
รวมผักที่สวนสดๆอือฮึ
อ๋อ ผมผักที่สวนสดๆสวนใครวะ
อือฮึเม็ดขนุนด้วย สวนมารี
สวนยายจ่อยค่ะ
เออสวนยายจอยค่ะ ไม่กูไม่ทันก็ที สวนยายจอยค่ะสวนยายจอย
สวนยายจ่อยเออจะมาหลงมาลีตรงไหนโอ้ไม่ชอบมาลี
อ่าฮะ อืม เออ เอา ข้าอยู่กับมารีนะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องที่รักและเคารพอะไร
เอานี่สิ หมูทอดแดดเดียว
<laughs> วันนี้นะคะเพื่อนที่น่ารักของยายจ่อยทำกับข้าวมาให้ยายจ่อยกินนะคะพี่น้อง <laughs> เอ้ยเนาะ
ดูโชว์ติน้ำพริกเนี่ยอร่อย perfect dinner
เขาก็อยากอวดอยากอวดของเขาอะนะเอ้ยเนาะ
นะอยากอวดเออใช่ มีข้าวด้วย แต่แต่แกงไตปลายอดผักไอ้แห้งไอ้ไอ้ยายจอย
<laughs> โอเค
เฮ้ยไม่ได้อยู่กับยายจอยเนาะอยู่แต่ยายแห้งเนาะอ่ะน้ำพริกปลาท
เดี๋ยวพี่มาทูว่าเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างเพื่อนทำอะไรมาให้กินบ้างเนาะโอเคเนาะพี่น้องโอ้ยแต่ก่อนอื่นนะคะก่อนจะไปชมของกินกันกับข้าวที่เพื่อนทำมาให้น่ากินน่ากินทุกอย่างเลยอะนะ
ู อ่ะฮะ เออ อืม อ่ะเออเออ
<laughs> ฝากนะคะฝากกด
ครับ
subscribe กดไลค์ให้ยายจ่อยด้วยเนาะเพื่อนใหม่เข้ามานะคะอย่าลืมนะคะกด subscribe ติดตามชีวิตยายจ่อยไปด้วยนะคะอู้ใช่เพื่อนบอกว่าอย่าลืมกระดิ่งนะกลิ้ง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 เอาไว้ด้วยนะพี่น้อง
อืม ร้อย กดกระดิ่งด้วย กดกระดิ่ง กดกระดิ่ง เออ กิงกองกิงกอง
มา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 ชมกับข้าวกันเลยดีกว่าค่ะนี่นะคะอย่างแรกเลยโอ้โหภูมิใจนำเสนอของเพื่อนก็คือหมูทอดนะหมูแดดเดียวเนาะแล้วก็มีอะไรโอ้โหเพื่อน <laughs> นึ่งข้าวเหนียวมาค่ะยายจ่อยโอ้ยเนาะแล้วก็มีน้ำพริกนะคะแล้วก็แกงไตปลานะพี่น้องโอ้ยแต่เธอกินเออฉันว่านะ
มาค่ะ ข้าวเหนียว ผักสดๆจากสวน
เราลืมไอ้ผักลวกนะ
ไม่ต้องหรอกนี่อ่ะลวกลวกนี้แล้ว
เออเนาะเออใช่แต่ว่าผักมันก็อยู่ในแกงแล้วโอเคเนาะพี่น้อง
เออ ถ้าแกจะกินเอาไปเก็บ มาละมาสักลูกนึง
เดี๋ยวเรา กินข้าวแล้วนะคะกินข้าวกินอาหารแล้วเนาะเราก็จะไปเดินป่ากันนะคะตอนนี้ก็ตุนเสบียงใส่ท้องก่อนนะคะพี่น้องตุนเสบียงใส่ท้องเอาไว้แล้วก็ไปเดินป่านะคะพี่น้องมาค่ะนะเดี๋ยวยายจะขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะแล้วก็จะพาเข้าป่านะคะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะอิ่มน้ำสำราญแล้ว
โอเค
เราก็จะออกเดินป่ากันแล้วเนาะตอนนี้ ก็พาชมดอกไม้ในสวนชาวบ้านเขาไปก่อนแล้วกัน <laughs> สวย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  ปุ้ยทานตะวัน
เนาะพันนี้สวย
เออทานตะวัน
พันไหว้พระได้
เขาเรียกทานตะวันอะไรขนนกขน
ขนนกขนอะไรก็ไม่รู้
อันนี้เออ
แล้วนี่สีเหลืองนี่ก็สวยนี่ดอก
สวยงามอร่ำแท้นะไม่เอคุณ อันนี้ก็ดอกอะไรเนี่ยดาเลีย
ดาเลีย
อืม อันนี้ก็ดาเลียพี่น้อง สวยงามไหม
สวยเนี่ยสีนี้ก็สวย
สวยนะ อันนี้สวนชาวบ้านเขายายจอยมาแอบถ่าย
ขอขออนุญาตหน่อยนะคะ
เออ แอบถ่ายของชาวบ้านค่ะ
นู่นไงไอ้มะระไอ้นั่นน่ะ
นี่
ที่เหมือนของแกนะเพื่อน
นี่ อะไร
ยอดอย่างอวบเลย
อ๋อ
เออ
ใช่
เขาปลูกอย่างนี้ฉันว่าเขาต้องมีลูกเนาะ
ของเขา นี่ ของเขาน่าจะมี
เออของเขาน่าจะมีลูก
นี่ ดาเลีย ดาเลีย
อือฮึ
ดาเลีย ดาเลีย
สวยมาก
สวยค่ะ
อือฮึ
นี่ปลื้มอกปลื้มใจกับดอกนี้มากเลย
ดอกดาวเรือง นี่ดาวเรือง
อุ
อือ้ฮึ
ย นะ แต่ยายจอย
ภูมิใจนะ ภูมิใจของเขา
อืม แต่ยายจอยไม่ปลูก
เป็นอะไร
ไม่ใช่ยายจอยขี้เกียจเก็บต้นมัน
แต่
<laughs> เออ โอเคเนาะเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆ
ปลูกแต่ของกิน ใช่
เดินขึ้นเขาไปกับ
ตรงไหนของเขาลูกเต็มเลยเพื่อน
เพื่อนนะ นี่
นู่นไงลูกเขาเต็มเลย
สำรวยนะคะ สำรวย
นู่น
<laughs>
ลูกเขาเต็มเลยเห็นไหมอย่างดกเลย
ไหน เออ
มะละแมว
มะละแมว เขา
มันต้องปลูกอย่างนี้หรือเปล่ามันต้องปลูกไอ้ตามตามรั้วหรือเปล่า
เขาบอกว่าลูก ลูกมะละแมว ไหน ซูมดิ ซูม ลูกมันอยู่ไหน
ซูมเขาซูมซูมเข้าเลย
เออ มีใช่ นั่นไงห้อยตรงแหน่ง
เต็มเลยนะ
เห็นอยู่นะ เห็น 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 โอ้ย มันซูมจนสุดแล้ว เออ แค่นี้ ได้แค่นี้ ซูมได้แค่นี้ โอ้ โอเคค่ะ เข้าป่ากันดีกว่า โอ้ยหนอ เราก็ถ่ายนี่ไง ถ่ายวิว ถ่ายวิวเมืองซูริก เห็ดอีกแล้วเหรอ เจอแล้วเหรอ เห็ดอ่ะ โอ้ <laughs> โอ้ มา เออ โอ้ย ร้องขอชีวิต <laughs> โอ้ย เข้าป่าครั้งแรกในชีวิต ใน ในปีนี้เลยอ่ะ โอ้ย ไม่เจอ เจอทางฮารุโหดมากเลยอ่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ยายจอยขออนุญาต ถือไปถ่ายไปเดินไปคงไม่ไหว เอ้ย แค่นี้ก่อน ออกมายัง เออ เข้าป่าหวังจะหาเห็ดแล้วไม่ได้กินหรอกเห็ดอ่ะ <coughs> อันตรงนี้เขาน่าจะมาตั้งแคมป์เด็กนักเรียนตั้งแคมป์เนาะ โอ้เห็นที่นั่งตรงนั้นแล้วไปนั่งพักสักแป๊บ เฮ้ย ไปค่ะ เดินป่า นี่ <laughs> เดินป่าเพื่อนหนีแล้วนู้น <laughs> ไอ้เอากับยายจอย <laughs> เอ้ยเนาะ เออคนพาเดิน คนพาเดินคนพาเดิน เดินป่าออกกำลังกายค่ะพี่น้อง เดินแวบๆหาดูเห็ดแต่ก็ไม่มีเห็ดให้หาดู <laughs> เอ้ย นี่แหละครั้งแรกพี่น้องเอ๋ย เข้าป่า เพิ่งจะได้เดินออกกำลังกายนะปีนี้ปีแรกเลยเออครั้งแรกครั้งแรก ของปีนี้ ปีที่แล้วยังเดินบ่อยอ่ะยังได้เดินบ่อยคนเดียวก็มา นี่แหละ เอากับยายจอย
เทิงแดง
อุ้ยท้องฟ้า
เทิงเทิงอันนี้อะไรซูริกเหรอ
ฮะ
อ๋อนี่ซูริกซูริกเฉยๆนี่นี่เทิงอยู่นี่
นั่นซูริกแบก อัน
เบียร์ด้วยนี่
อ่า อ่า โอ้ตรงนี้นี่ มืดครึ้มมาเชียว เออ เริ่มแล้วเริ่มเมฆมาไล่มาฝั่งนี้ เออแต่ท้องฟ้าฝั่งนี้สวย นี่ โอ้ที่เมฆก็เริ่มมาพี่น้องค่ะ
มาค่ะแล้ว
กลับเข้าสวน <laughs> เดินป่าหาเห็ดหาไม่มีเห็ดใช่ไหม
ไม่มีเห็ด มากินผัก
เออมากินผักในสวนนี่แหละ <laughs>
ปลอดสารด้วย
มากินผักในสวนต่อนะพี่น้องก่อนไปก็กินกลับมาถึงแล้วก็กินคืออาหารมันย่อยแล้วเราก็ต้องกินเนาะพี่น้อง <laughs> เออ
เดินมาเสียพลังแล้ว ลุยป่ามากโพด เสียพลัง
<laughs> เสียพลังหิวหิว
อ้าว
ก็เลยต้องกินนะนี่ ยอดฟักทองยอดมะละแมว ฟักแมวมะละแมวใช่ไหม อ่า นั่นแหละเนาะ เออก็เอาประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องค่ะ
มีเศษอาหาร
<laughs> โอเคนะคะ พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะยายจ่อยก็ขอจบไปก่อนนะคะยายจ่อยจะกินข้าวดูหัว อุ้ย ยิ่งออกออกที่แสงสว่างนี่ยิ่งหัวยิ่งออก <laughs>
เจ๋วเจ๋วชัด
มันจะชัดอะไรขนาดนั้น <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรคือมันเริ่มชินแล้วชินกับหัวงอกงอก โอเคเนาะพี่น้องค่ะยังไงยายจ่อยก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเนาะสำหรับคลิปนี้ยายจ่อยขอจบไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะกินแกงไตปลาอีกรอบหนึ่งขึ้นไปก่อนขึ้นไปก็กินแล้วหนึ่งรอบ
พอหิวแล้ว
<laughs> ลงมาก็กินอีกหนึ่งรอบแล้วกลับบ้านนะพี่น้องโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้บายบายก่อนนะคะบายบาย
มาก็ขึ้นหนึ่งรอบ ไม่ได้งานได้การหรอก งานงานก็ไม่ได้กินอย่างเดียว